ชินอนโซ เอเช่ เด็กไนจีเรียวัย 13 ปี ทำลายสถิติโลกเดาะบอล 4 รายการ หลังจากชินอนโซได้รับรางวัล Guinness World Records เป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน ปี 2019 ด้านการเดาะบอล โดยการเดาะบอลครั้งนั้น ต้องมีลูกบอล 1 ลูกวางอยู่บนศีรษะด้วย และให้เดาะภายในเวลา 1 นาที เขาเดาะไปได้ทั้งหมด 111 ครั้ง ตกประมาณ 1 วินาที เขาเดาะได้เกือบ 2 ครั้ง ครั้งนั้นชินอนโซก็ประกาศว่านี่จะไม่ใช่สถิติสุดท้ายของเขา และต่อมาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2021 ที่ผ่านมา Guinness World Records ก็ได้ประกาศว่าเขาทำลายสถิติเพิ่มอีก 3 รายการคือ 1. เดาะบอลในท่านอนภายในเวลา 1 นาที เขาเดาะไปได้ 233 ครั้ง ตกประมาณ 1 วินาทีเขาเดาะได้เกือบ 4 ครั้ง ท่านี้ถือว่ายากมาก นอนเดาะ น้อยคนที่จะฝึกเดาะท่านี้ ถ้าไม่มุมานะจริงๆ คงล้มเลิกกันไปก่อน 2. เดาะบอล 1,000 ครั้ง พร้อมมีลูกบอล 1 ลูกวางอยู่บนศีรษะ เขาใช้เวลารวดเร็วที่สุดในโลก 7 นาที 46 วินาที เดาะบอลอย่างเดียวก็ยากอยู่แล้ว นี่เอาบอลอีกลูกวางไว้บนหัวอีก ตกประมาณ 1 วินาทีเขาเดาะได้มากกว่า 2 ครั้ง 3. เดาะฟุตบอลในท่านั่ง พร้อมมีลูกฟุตบอล 1 ลูกวางอยู่บนศีรษะ ท่านี้ไม่จับเวลา แต่ขอให้เดาะให้ได้มากที่สุด เขาเดาะไปได้ 197 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในโลก